เฮ้ยสวัสดีน้อง นั่นไง ดูมันก็รถติดพอสมควรนะครับทางนี้ กะว่าออกมาแบบถนนจะโล่งอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ER6N นะครับของใครครับ สวยเลยทีเดียว สมัยก่อนผมชอบนะครับ ER6N มันดูแบบ คันเล็กๆไม่ใหญ่มากครับไม่เทอะทะอะไรเงี้ย ครับ เจอ ฝูงหอยทากนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับเวลาเหน็บกินมือนะครับขับมาแล้วเหน็บกินมือโอ้โหนี่ก็ ไปลงไปเลี้ยวนี่ไม่เปิดเลยนะครับ นึกอยากจะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี่หลับเร็วนะครับไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับ สลบครับ ปวดหัวด้วยเมื่อคืนกินยาพาราไป2 เม็ดเป็นหวัดอีกต่างหาก ดันตอนเที่ยงฝนดันตกนะครับเมื่อวานแล้วผมก็ขับลุยฝนไปกินข้าวครับ กลับมาเจอที่ออฟฟิศครับเปิดแอร์ซะแรงเลยนะครับ เป็นหวัดเลย พักมือกันนะครับ กี่โมงแล้ว 9:09 น.นะครับ จะเข้ากันหรือเปล่าครับ แซงแล้วกันครับ รถกำลังออกมานะครับซ้ายมือ เราต้องดูรถไปหลายๆเลนนะครับกวาดสายตาดูให้หมดนะครับเวลาขับ เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของแต่ละคันนะครับ อย่าไปดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่บางทีเราก็ไม่เห็นนะครับ บางทีขับอยู่รถเก๋งบังก็มองไม่เห็นข้างหน้านะครับ เบอร์12นะครับขอบคุณครับโอ้โหนี่ครับคอยมองกระจกหลังดีมากครับเยี่ยม จะเลี้ยวซ้ายนะครับเก๋งครับนี้ มาแล้วครับถึง 9:11 นะครับ ถึงตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ทำเวลาได้ดีนะครับ มีตำรวจหรือเปล่าครับ ทำไมรถมันชะลอน่ากลัวนะครับ หวังว่าคงไม่มีตำรวจนะครับ ถ้ามีนี่2 คันหน้าโดนก่อนนะครับ ฟอร์จูเนอร์ครับจะเลี้ยวขวานะครับเราต้องดูไฟเลี้ยวคนอื่นนะครับ ไม่ต้องระวัง รถบางคันจะเปลี่ยนเลนก็ไม่เปิดไฟหรอก เราต้องระวังเองนะครับทุกคน นี่ครับถึงทางลงสะพานครับถอนเกียร์ไว้เลยครับ บางทีรถมันติดครับเราเบรกไม่อยู่นะครับทางลง มีจังหวะ change เกียร์ข้างบนก็ change ไปเลยครับ ให้รถมันช้าลง engine brake เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ เจอ หอยทากอีกแล้วนะครับ จะแซงโอ้โหตายตายตายครับตาย ชมวิวทิวทัศน์นะครับ โอ้แท็กซี่ เห็นบรรยากาศ ควันอะไรวะเนี่ยดำๆถุยน้ำลายใส่อีกนะครับ ไม่เหยียบแล้วครับ เข้าแถวกันไว้ครับR15 นะครับ จะทันไหมครับ ซ้ายก็ช้านะครับ จะออกซ้ายไปครับเห็นคันหนึ่งนะครับ มีแววที่จะช้านะครับ โห ข้างหน้าไฟเขียวซะด้วยครับ ตายครับ เราต้องไปเลนนี้แล้วนะครับ มีรถไหมครับปึ๊บ โอ้สาวผมยาวนะครับ ยาวมากครับถึงเบาะเลยนะครับ โอ้โหตายตายตายขับอย่างนี้ โอ้ย รอบตัดเลยดีไหมครับรถเก๋ง ไปแล้วครับ ทันไหมเนี่ยไฟเขียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับไฟเขียว ทันพอดีนะครับ โอ้โหขับกันช้ามากครับรถเก๋งบางทีก็หงุดหงิดนะครับ คือ แต่ละคันนะครับ ตายตายตายเนี่ยครับชมวิวเหรอครับฮะ โอ้โหชมวิวเหรอครับ ขอเชิญครับ บางทีก็จะเจอรถ คันเสียบมาอย่างเงี้ยครับอย่างคันหน้านะครับ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้นะครับ สายถอยชนนะครับ เจอวีโก้นี่ผมนึกถึงคำนี้เลยนะครับ มีคนแบบนี้ในสังคมผมรู้สึกแย่มากครับ ซ้ายครับรถหลังไม่มีครับนั่นไงมาเจออีกแล้วครับ โอ้โหฮาร์เลย์นะครับเท่มากครับณจุดนี้ หาไฟเดียวไม่เจอแล้วนะครับมือชาณจุดนี้ขอไปหน่อยครับ ผมนี่เฉียดฉิวมาทำงาน ถึงที่ทำงาน 9:30 นแบบ เฉียดฉิวมาหลายวันแล้วนะครับเทโค้งนะครับ เชิญครับ 9:16 ครับ อยากได้เครื่อง M-Slaz เครื่อง 180 ซีซีเหมือนกันนะครับ ชุดลูกสูบ 180 ซีซีอะไรเงี้ย คือมาทำงานก็น่าจะเร็วขึ้นครับกำลังดีเลยครับ โอ้ย ผมออก MSlaz มานี้เพื่อขับมาทำงานให้เร็วนะครับ จริงไม่ได้เพื่อว่าเก็บตังค์ซื้อตัวพันนะครับ คือมีโอมันประหยัดเหมือนกันนะครับแต่ว่า ล้อมันเล็กครับเวลาขับเร็วๆความเร็ว100ขึ้นอย่างเงี้ย เวลาลงเนินลงหลุมอย่างเงี้ยลงรอยปะถนนเงี้ยตูดมันส่ายสะบัดครับ มันสะบัดตูดเลยอะ คือแบบว่า โอ้โหลาดยางแล้วนะครับ ลาดตอนไหนวะเนี่ยไวมากครับเมื่อวานยังไม่ได้ลาดเลย แห้งเร็วสุดๆครับ โอ้โหนี่ ทำกันไวมากนะครับยางมะตอย ดีครับถนน จะได้ไม่จุกครับ ลงท่อบ่อยมากครับคันหน้า M-Slaz นะครับ ผมเห็นแถบสติกเกอร์อย่างเงี้ยผมนึกถึง M-Slaz เลยนะครับ นี่ครับขึ้นขอบถนนนี่ต้องระวังลื่นนะครับ โอ้โหแต่ละคันจอดรถ ขอไปหน่อยนะครับ โอ้โหแต่ละคันนะครับ มีที่ให้มุดไปไหมครับ ไปได้ไหมครับ นี่ครับ ชึบ ชึบเอียงเราครับ แม่ทำไมรักกันเหลือเกินครับจอดรถกัน โอ้ยอย่าเพิ่งเขียวนะเว้ย ขอพักมือแป๊บนึงครับ เน็ตอ้าวเขียวทางตรงอีกเวรกรรมอยู่เลนนี้อีก เอาดีครับมีคนตัดหน้าให้แล้วครับมีคนเดินตัดหน้าโอเคหลบมา โอ้ยเหนื่อย แป๊บหนึ่งครับรีบเข้าหาเกียร์ว่างกันครับเอา ตอนนี้มือชาไม่รู้สึกอะไรเลย มาดูคติ ไม่เห็นนะครับ เขาจะเห็นผมไหมครับทักทายดูคติ ไม่เห็นนะครับ ฝรั่งนิยมนะครับ นะครับเดินมาต๊อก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 ครับ นี่กรุงเทพมีแต่ฝุ่นมีแต่ควันนะครับ ไปแล้วครับอะไรเนี่ยหมูกระทะมาขวางอีก ฮึบ นี่รีบครับ 9:19ครับทันไหมครับ ดูคติ ไม่ขึ้นมาทักผมเลยนะครับ5ครับ4สอนออกตัวนะครับ ก่อคันเร่งไว้ครับ โอ้คันหน้าไงดีครับโอ้โห กะจะไม่ตามรูนี้นะครับ ลุงครับ ลุงขนของสายมุดนะครับนี่ครับมีเหล็กด้วยนะครับ เหล็กแท่งนี้ลุงเอาไว้ตีใครหรือเปล่าครับ ขอขนมสักชิ้นนะครับ ขับไปขับไปขนมหายทีละชิ้นนะครับ โดนคันหลังเจาะเอานะครับโอ้ โหนี่มีกันดีดด้วยนะครับ กันดีดห้อยต่องๆอยู่นะครับเท่มากครับ โอ้ย จะมาสายกับอีเส้นเนี่ยนะครับ 9:21 แล้วนะครับเร็วๆๆอุตส่าห์รีบมานะครับ สวัสดีครับ โหตายตาย นี่ครับ คันหน้านี้คุณลุงสายซิ่งจริงๆครับขอบ17นะครับคุณลุงหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าผมออกขวาดีกว่านะครับ เจอแบบนี้ไม่ไหวครับ คุณครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ ทำไมขับช้ากันเหลือเกินครับ คันหน้าก็กดมือถือเองนะครับเอาเข้าไป โอ้ยตาย แต่ละคันนี่หมวก อ้าวแล้วพอผมเร็วมันก็เร็วตามอีกเอาเข้าไป อย่าเบรกครับ เดี๋ยวเอาอะไรของเองเนี่ย เอ้ย ผมจะซ้ายก็ซ้ายตามขวาก็ขวาตามนะครับ โอ้ย ไม่ดูรถหลังเลยนะครับ เนี่ยครับรถโคตรโล่งครับ แต่ดันไปติดตรงนั้นนี่ต้องระวังรถเนี่ยครับ เห็นรถจะยูเทิร์นไหมครับ ส่วนใหญ่บิ๊กไบค์จะตายเพราะงั้นครับคุณไม่รู้จักคำว่ายูเทิร์นนะครับเนี่ยครับผมมาอยู่ซ้ายสุดปลอดภัยครับจบไหมครับ เห็นโล่งแบบเมื่อกี้นะ ซัดมาแล้วก็โล่งครับรถออกมาตัดหน้าครับชนครับ ปัญหาเนี่ยครับแก้ด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับ ป้ายเป้มียูเทิร์นเนี่ยดูไว้นะครับเจอยูเทิร์นป้ายยูเทิร์นปุ๊บชะลอครับ โอ้โหเหี้ยตูดปัด drift เลยนะครับเมื่อกี้ ถอนเนี่ยครับเมื่อกี้ change เกียร์3 2 1อย่างเร็วนะครับ ตูดสไลด์ไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ มันสไลด์ปุ๊บพอความเร็วมันลดลงมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ 9:23 จริงๆที่ทำงานผมเนี่ย เลี้ยวขวาข้างหน้าก็ถึงแล้ว ครับขอมองหน้านะครับ เวฟนะครับ Honda Wave จริงผมอยากเลี้ยวขวาตรงนี้ได้มากเลยนะครับแต่มันติดตรงที่ว่า ต้องวัดครับว่า จะเลี้ยวได้ไหม ไม่งั้นผมต้องตรงไปไกลมากเลยนะครับ ไปแล้วเขียว เนี่ยครับขวาตรงนี้ครับ อยากไปเหมือนกันครับ แต่ข้างหน้านี่ก็ อาจจะเร็วกว่านะครับบางครั้งนะครับ โอ้ย เซ็งครับ ผมว่าผมออกขวาดีกว่าวะ เออรถก็ติดเลย กลับรถตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ย อยากจะกลับนะครับเอาเลยไหมครับ จริงๆ ไม่มีตำรวจก็ขอกลับเลยนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับประหยัดเวลาได้อีกประมาณ5 นาทีนะครับ จริงเขาห้ามกลับนะครับแต่ว่าเราก็ เนียนๆนิดหน่อยครับ คือไม่ได้ไปขวางใครด้วยนะครับก็กลับไปเถอะครับ บางทีรีบๆแค่ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นก็โอเคครับ ไม่ไปตัดหน้าตัดอะไรคนอื่นโอ้โหนั่นนี่ เล่นจอดลงสกลาง2เลนเลยนะครับ 9:26 นะครับ รถชนเหรอครับ รถชนกันนะครับเมื่อกี้มอไซค์ นะครับ พรุ่งนี้ผมต้องออกเร็วกว่านี้นะครับสัก5 นาทีกำลังดีครับ จะถึงออฟฟิศทันพอดีนะครับนี่ 9:26 กันดีนะครับใครสนใจเอาไปทำได้นะครับ รถ อะไรเสร็จหนังสือพิมพ์เต็มถนนเลยนะครับ ใครทำหนังสือพิมพ์หล่นนะครับ เอาไม่ดูเลยเอาโอ้ เลี้ยวออกมานี่มัวแต่ดูซ้ายมือนะครับจะชนข้างรถผมอยู่แล้วนะครับ สายนี้นะครับ ขับเร็วมากไม่ได้ครับคือปัญหาไม่ใช่ว่า คุณจะเบรกอยู่เบรกคุณเบรกเก่งนะครับ ถนนมันลื่นด้วยนะครับ เบรกทีปัดเลยนะครับถ้าเส้นเนี้ย ยิ่งมาเร็วนี่เบรกทีนี่สไลด์ดิฟเลยครับ ขับชิดซ้ายเหลือเกินนะครับ นี่ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ รถบรรทุกก็ช้าช้า ไปแล้วครับโอ้ยถึงที่ทำงานสักที ก็จะถึงนะครับ เหนื่อยพอเลย 9:28 นะมีเวลา2 นาทีวิ่งขึ้นไปหยิบสมุดปากกาเข้าห้องประชุมนะครับ กว่าจะขึ้นไปถึงก็ 9:30 พอดีครับ เขากำลังเตรียมเข้าห้องประชุมกันนะครับ ผมนี่มาคาดเส้นทุกทีนะครับ ครับ เจอกันใหม่นะครับขอปิดกล้องกันนะครับสวัสดีครับ